ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แต่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยง ปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีพรจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดชานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการธรรมะสนทนามาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการเราจะชวนท่านผู้ชมไปกราบพระดี ไปฟังหลักธรรมะที่ดีและหาหนังสือธรรมะที่ดีอ่านกันนะครับ ในวันนี้จะชวนท่านผู้ชมไปกราบท่านประสันโน ซึ่งตอนนี้ท่านไปเป็นเจ้าวาดวัดป่าอภัยคีรีอยู่ที่ซานฟรานซิสโกแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะครับ ก่อนท่านจะไปอเมริกาท่านก็เป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดป่านานาชาติ ซึ่งเป็นวัดสาขาของวัดหนองป่าพงนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานี ทำไมจึงต้องมีการตั้งวัดป่านานาชาติขึ้นในประเทศไทย และบรรดาฝรั่งที่สนใจพุทธศาสนานั้นจะต้องปฏิบัติอย่างไรเมื่อมาอยู่กับวัดป่านานาชาติ เราจะไปกราบเรียนถามท่านประสันโนกันนะครับ
วัดป่านานาชาติเป็นวัดสำหรับการ ให้โอกาสกับชาวต่างประเทศ มาบวช คือแต่ก่อน ลูกศิษย์ชาวต่างชาติของของหลวงพ่อชาก็จะไปที่วัดหนองพระพง แล้วก็จะศึกษาที่นั่นบวชที่นั่น ซึ่ง ก็เรียกว่าจะมีปัญหากับภาษา เลย ในเมื่อได้มีพระที่ มีพรรษาพอสมควร คือท่านอาจารย์สุเมโธ อาวุโสเพียงพอที่จะรับผิดชอบ หลวงพ่อชาจึงสนับสนุนให้ให้มีวัด สาขาของเราเอง เรา ท่านก็ได้ เรา ได้สร้างวัด ก็ไม่ห่างไกลจากวัดหนองพระพงนะ
ครับ
ซึ่ง รู้สึกว่าเป็นการมอง กว้างไกลและของของหลวงพ่อชานะ เพราะว่าท่าน ในเมื่อท่านให้เราปกครอง ตัวเราเอง เอ่อเราก็ได้ประสบการณ์ ทั้งสำหรับ ในเมืองไทยเพราะว่า ก็อย่างที่เรารู้กันนะ หลวงพ่อชาแล้วก็ ท่านอายุไม่มากนักแหละ อาพาธไม่สามารถที่จะสอนได้ แล้วก็ ก็สิ้นไปไม่กี่ปีที่ผ่านมาแล้ว คือถ้าหากว่าเราไม่ได้มีประสบการณ์ในการปกครองคณะของเราเองนะ เราจะ เขาจะ
ยุ่งยาก <laughs> คงจะยุ่งยากใช่
ยุ่งยากยุ่งยากเราก็จะสามารถที่จะ ต่อเนื่องคงคงไม่ได้ละ เลย เป็นสิ่งที่ที่เป็นงานสำคัญเพราะว่าการ ฝึก พระนะ มันไม่เหมือนกับบวชพระนะ บวชพระแต่เดียวเดียวแหละเสร็จนะแต่การฝึกให้พระสักองค์หนึ่งนะเป็นพระจริงๆนะ
ยาก
ใช้เวลานานแล้วก็จะต้อง เข้าใจในการฝึกฝนระเบียบวินัยอุบายต่างๆนะ เลย ก็ได้ มีวัดนานาชาติเป็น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 ที่ตั้ง ซึ่งก็ได้ ในเมื่อได้เป็นเป็นสถานที่ที่ชาวต่างประเทศเข้ามาอยู่ได้ ก็เป็นประโยชน์ กับท่าน ในเมื่อท่านได้บวช นานเพียงพอบางองค์ก็ได้ไป ต่างประเทศ ก็ทำประโยชน์ ต่อพุทธศาสนาต่ออีก อย่างที่ ท่านอาจารย์สุเมโธเป็นเป็นผู้ริเริ่มที่ ประเทศอังกฤษ จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็มี สาขาของ ของท่านที่อังกฤษสี่แห่ง ก็อยู่ที่ยุโรปก็อีกสองแห่งที่สวิตเซอร์แลนด์กับอิตาลี
ครับ
แล้วก็มีที่ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ แต่ก็เพิ่งจะมีวัดใหม่ที่อเมริกา
ท่านอาจารย์พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าทำไมฝรั่งนี่เขาจึงหันมาสนใจพุทธศาสนากันมากไม่ไม่นับกรณีของท่านอาจารย์เองนะครับ
อ่าพูดถึงทั่วๆไปแล้ว
ที่มาหลังๆเนี่ยครับ
อ่าอันนี้เป็นเป็นก็คงจะไม่แตกต่างเท่าไหร่กับ อาตมาเองคือว่ามี กำลังหาอะไรที่ สงบและที่มีสาระ แล้วก็มองไม่เห็นในสังคมและวัฒนธรรมของเรา ซึ่ง ชาวต่างประเทศ ชาวฝรั่ง บางคน แล้วก็เป็นจำนวนคือคือเป็นส่วนน้อยนะไม่ใช่ส่วนมากเลยแต่ส่วนหนึ่งเขาถึงจุดอิ่มของความ เบื่อหน่ายจาก วัตถุนิยมแล้วก็เห็นว่า
แล้วก็ความสุขทางโลกนี่เขาเบื่อแล้ว
เขาก็
อืมครับ
ดูแล้วเขาเบื่อแล้วเขาก็ลองอะไรทุกอย่างแล้วเขาก็พร้อมพลังทุกอย่าง แต่ว่าความสงบ สงบความสุข ไม่มี เลย อยากจะหาทางอื่น ในในเมื่อได้ดูศึกษาเมื่อคำสอนของพระพุทธเจ้ามันเหมาะสมที่จะ ที่จะเป็นสิ่งที่ให้ ให้แนวทางกับเรา
แล้วพระเอาคนฝรั่งที่จะมาบวชที่ที่อยู่ที่ที่วัดป่านาชาติกับท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์มีวางกติกากฎเกณฑ์อย่างไรมาถึงปั๊บ ยื่นเขียนใบสมัครบวชได้เลยหรือหรือยังไงฮะต้องทำยังไงฮะ
อ๋อก็จะต้องคือคือเวลามาเรา คือทุกคนก็มาได้ ถ้าหากว่าเรามีที่ที่เพียงพอแล้วก็ ก็จะอยู่สามวัน ถ้าหากว่าอยู่เกินสามวัน ก็โกนศีรษะ โกนศีรษะแล้วก็ก็อยู่ปฏิบัติธรรมในวัด เมื่อ
เป็นผ้าขาว
เอ่อคือจะจะแต่งชุดขาว
ครับ
เป็นกางเกงเป็นเป็นเสื้อ
ครับ
ถือศีลแปด ก็อยู่ไปสักระยะหนึ่งก็สุดแล้วแต่คน อาจจะเดือนสองเดือนสามเดือน จึงได้ถ้าถ้าเขาสนใจ จึงได้ บวชเป็นพระขาวเป็นทางการ คือได้ ถือคือมันก็ศีลแปดเหมือนกันแต่ว่าเรามันจะเป็นทางการมากกว่าแล้วก็ อาจจะ คือจะเป็นสบงเป็นอังสะขาว ก็กำลังจะมีรูปแบบมากขึ้น ก็อยู่เป็นผ้าขาวอย่างนั้นประมาณ ห้าหกเดือนหรือมากกว่านั้นสุดแล้วแต่ บางที่เจ็ดแปดเดือน หลังจากนั้นถ้าเขา ตั้งใจที่จะบวช ก็ให้บวชเป็นสามเณร <coughs> บวชสามเณรสักปีหนึ่ง จึงให้บวชเป็นพระ บวชเป็นพระแล้ว ก็ ให้ท่านเข้าใจว่าจะต้อง เป็นต้องถือนิสัย คือห้าพรรษาแรกควรจะอยู่กับอาจารย์ ซึ่ง ถ้าไม่ได้อยู่ที่วัดป่านานาชาติ ก็ก็ ก็ควรจะอยู่ ในเครือสาขาของวัดหนองประพง ซึ่งก็ให้มีข้อวัดระเบียบอันเดียวกัน อ่า คือเลยจะมีขั้นตอนอย่างนั้น
ครับ แล้วก็จึงจะหลังจากห้าปีแล้วจึงจะ รับกิจไปไปไปที่อื่นได้
เออใช่เช่นถ้าอยากจะออกไปธุดงค์หรืออยากจะไปศึกษา ใน วัดอื่นอะไรอย่างนี้ หรือครูบาอาจารย์ที่อื่น
ก็จะอนุญาต
อนุญาต
ตอนนี้มีมีพระฝรั่งที่วัดป่านาชาติสัก เท่าไหร่นะ
คงจะทั้งท่านนับทั้งหมดก็ประมาณสามสิบ แต่ไม่ได้สามสิบสามสิบกว่านิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้ คือไม่ได้อยู่ที่นั้นทั้งหมดคือจะอยู่ที่นั้นเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็จะมีที่อยู่ตามสาขาหรือจะมีที่ออกไป
สาขา
อยู่วิเวกหรืออยู่ธุดงค์ หรืออยู่กับครูบาอาจารย์องค์อื่น
ท่านประสันโนท่านเจ้าวาดวัดป่าอภัยคีรีที่สหรัฐอเมริกานะครับซึ่งก่อนที่ท่านจะไปเป็นเจ้าวาดที่วัดป่าอภัยคีรีนี่นะครับท่านเป็นเจ้าวาดวัดป่านานาชาติซึ่งเป็นสาขาของวัดหนองป่าพงที่เมืองไทยของเรานะครับ มาพูดถึงเรื่องวัดป่าอภัยคีรีนี่นะครับมีเรื่องที่จะเรียนรบกวนท่านผู้มีจิตศรัทธาอยากเชิญชวนท่านร่วมทำบุญกับวัดป่าอภัยคีรีเนื่องจากว่าขณะนี้ การก่อสร้างวัดยังไม่เรียบร้อยนะครับต้องการเงินอีกจำนวนมากทีเดียวในการไปก่อสร้างอาคารเดินไฟแล้วก็น้ำประปาเข้าไปที่วัดแล้วก็รวมทั้งซื้อที่ดินเป็นทางเข้าวัดอีกนะครับใช้เงินประมาณ สองแสน ดอลลาร์นะครับอยากเชิญชวนท่านผู้ชมร่วมทำบุญกับวัดป่าอภัยคีรีตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ มาถึงช่วงนี้เราจะไป เรียนถามหลักธรรมะที่ดีกับท่านอาจารย์คุณรัญจวนอินทรกำแหงแห่งสวนโมกขพลารามอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันต่อนะครับ พูดเรื่องของปัญหาธรรมะที่เกี่ยวข้องชีวิตประจำวันเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความรักนะครับความรักอย่างไรถึงไม่มีทุกข์เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับการไปสนทนากับท่านอาจารย์คุณรัญจวนในวันนี้ครับ
หมายความว่าเขารักกันนะผู้หญิงกับผู้ชายเขารักกัน
ครับ ครับฮะ
และผลที่สุดเขาก็ตกลงปลงใจอยู่ด้วยกัน
ฮะ ฮะ
ก็ลองนึกดูว่าไอ้ความรักนั้นมันก็ดีหรอกเขาก็เรียกว่าความรักนี่เป็นสิ่งสวยงาม
ฮะ ครับ
มันทำให้โลกนี้สวยงาม
ฮะ
มีความอบอุ่นอะไรทำนองนี้ แต่ทีนี้ลองนึกดูว่าในระหว่างที่รักน่ะเด็กเอาตั้งแต่เริ่มรักนะในระหว่างที่รักเนี่ยมันเย็นสบายดีอยู่ตลอดเวลาเปล่า
จริงๆก็ไม่นะครับ
ก็ไม่กระวนกระวาย
<chuckles> ฮะ
ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีอุปสรรคขัดขวางมันก็มีความคิดถึง
ฮะ ฮะ
มีความคิดถึงมีความห่วงใยมีความนึกว่าเอ๊ะเขาจะสบายดีหรือเปล่า
ครับฮะ
มีอันตรายอะไรหรือเปล่าเขารักเราหรือเปล่านะจริงหรือเปล่าเนี่ยมันก็คิดวุ่นวายไปเรื่อยๆอย่างนี้ถ้าหากว่ามันคิดวุ่นวายไปเรื่อยๆอย่างนี้ในทางธรรมท่านบอกว่าจิตนั้นเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะอะไร
ฮะ
ทุกข์เพราะยึดมั่น
ครับ
ยึดมั่นในเรื่องของไอ้ความรักของคนรักคนนั้นน่ะว่าเรารักเขาเพราะฉะนั้นก็เขานี่จะต้องเป็นของเรา
ฮะ อืม
และไอ้ตัณหาความอยากมันก็อยากจะให้เขารักเราเหมือนอย่างเรารักเขา
ครับ
อยากให้เขาได้อยู่ใกล้เราเหมือนอย่างเราอยากจะอยู่ใกล้เขา
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างนี้ที่ถามว่าโอ๊ยถ้ารักกันแล้วแล้วก็แหมเขาอยู่เย็นเป็นสุขอย่างนี้มันมีความทุกข์ไหม
ครับ
ก็ลองดูใจของตัวเอง ว่ามีไหมไอ้ความดิ้นรนกระวนกระวายอย่างว่า นอกจากว่าเรารักกันด้วยสติ ทั้งคู่เนี่ยเป็นผู้ที่ได้ศึกษาในเรื่องของธรรมะก็รักกันด้วยสติ มีสติที่จะยับยั้งใจตัวเองเมื่อแน่ใจในกันและกันแล้วเรียกว่าไว้ใจในกันและกันได้เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปห่วงหากังวลถึงเวลาที่เรานัดจะพบกันเมื่อไหร่เราก็พบกันถึงเวลาที่เราจะมีกิจวัตรที่จะต้องช่วยเหลือทำงานอะไรกันเราก็ช่วยกันเสร็จแล้วเรายังไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็แยกกันกลับบ้านแต่ถ้าหากว่าเราแยกไปแล้วใจมันยังกังวล กังวลวิตกกังวลอาวรณ์นึกถึงอยู่ตลอดเวลา มันก็ยังเป็นความทุกข์ที่ซ่อนอยู่
ครับ
แล้วเราก็คิดว่านี่เป็นความสุขแต่มันก็ยังดี ยังดีกว่าไอ้ความรักอีกอย่างหนึ่งที่รักแล้วมันไม่ได้สมใจแล้วมันก็แค้นแล้วมันประหัตประหารกัน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นที่พูดถึงว่าความรักหรือตัวคนรักเนี่ยมันก็เป็นผัสสะ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเรารู้จักที่จะรักอย่างชนิด มีธรรมะประกอบ เราก็รู้ว่ารักมันก็สักแต่ว่ารัก
อืม
แล้วก็ยังไงยังไงรักมันก็ดีกว่าเกลียดนั่นแหละใช่ไหมเพราะฉะนั้นรักนี่มันก็ดีแต่ว่ารักแล้วอย่าให้เป็นทุกข์เพราะความรัก
<chuckles> ใช่
ถ้ารักแล้วเป็นทุกข์เพราะความรักก็เรียกว่าเรากินเหยื่อของไอ้ความรักนั่นน่ะ
<chuckles> ครับ
มันตลอดเวลามันก็ไม่ใช่รักอย่างเป็นนายของความรักแล้วแทนที่ความรักจะทำให้ชีวิตสวยงามอบอุ่นมันกลับร้อนรนด้วยความกระวนกระวาย
นึกถึงความรักของวรยาขึ้นมาทันที
อ๋อความรักของวรยานั้นมันคนละอย่าง
ฮะ
วรยาเขาไม่ใช่รักเรื่องเพศ
ครับ
นั่นเขารักมนุษยชาติ
ฮะ
ถ้าจะพูดไปนะ
ครับฮะ
ความรักของวรยาของเสนีสาวพงศ์นั่นเป็นความรักที่เขารักเพื่อนมนุษย์ว่าอย่างนั้นเถอะเขาไม่ได้รักเฉพาะตัวบุคคลคนใดคนหนึ่งแต่เขารักอยากจะหาหนทางที่ให้เพื่อนมนุษย์ได้มีความสุข เสมอเหมือนกัน
ครับ
พ้นจากความขาดแคลนพ้นจากปัญหาอย่างนั้นเป็นความรักที่เรียกว่ามีธรรมะ
มีสติ ครับ
มีธรรมะเพราะเขาไม่ได้รักอย่างเห็นแก่ตัวไอ้ความรักเฉพาะคนน่ะคือเฉพาะคู่ของตนเองเนี่ยมันมีความเห็นแก่ตัวสอดแทรกอยู่ในนั้นเราปรารถนาดีเราอยากให้คนรักของเรามีสุขมีอะไรทุกอย่างและบางทีเราก็หวงกันใช่ไหม
ครับ <chuckles>
หวงกันไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาได้อะไรอย่างที่คนรักของเราควรจะได้กลัวเขาจะมาดีเท่าคนรักของเราหรือกลัวเขาจะมาแย่งเอาไปเพราะฉะนั้นอย่างนั้นเรียกว่ารัก อย่างเห็นแก่ตัวรักเฉพาะตัวเพื่อตัวเองคนเดียวแต่อย่างของวรยานั่นเขารักเพื่อนมนุษย์ เขารักแล้วก็คิดที่จะนำว่า ทำอย่างไรถึงจะให้เพื่อนมนุษย์มีความสุขด้วยซึ่งก็เรียกได้ว่าเมื่อเขารักแล้วเขาก็รู้ว่าหน้าที่ของมนุษย์ก็คือทำสิ่งที่ถูกต้อง คือเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมเกิดประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ไม่เฉพาะแต่เกิดประโยชน์แก่ตัวเราและเราก็มีผลพลอยได้ที่ที่สูงสุดคือความอิ่มใจพอใจแล้วก็สดชื่นเบิกบาน
ครับ
ที่ได้ทำได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์
ถ้าทุกคนรักอย่างวรยาได้ก็ดีสิครับ
ค่ะใช่ฮะก็อยากจะได้มองเห็นอย่างนี้การศึกษาธรรมะจะช่วยอย่างนี้
ครับ ท่านอาจารย์ครับปัญหาของปฏิจจสมุปบาทที่เราพูดกันถึงหลายครั้งนี่ครับพอยกตัวอย่างขึ้นมาก็ดูว่าเป็นที่สนใจของของหลายๆท่านทีเดียวนะเพราะว่าเรื่องที่มองเห็นใกล้ชัดโดยเฉพาะปัญหาของความรักนี่น้องๆก็สนใจ <laughs> ถามขึ้นมาว่าความรักเมื่อรักแล้วนี่นะครับก็รู้รู้ว่ารักเป็นทุกข์นะฮะถ้าเกิดอกหักขึ้นมานี่ ตรงนี้ถามว่าจะทำยังไง
ความรักที่ไม่เป็นทุกข์มันก็มี ก็อย่างความรักของวรยานั่นแหละ
ครับ
ถ้าหากวรยามีธรรมะอยู่ในใจของตนจริงนะแล้วก็มีความรักที่อยากจะให้เพื่อนมนุษย์ได้มีความสุขทั่วกัน และในขณะที่เขากำลังพยายามทำหน้าที่เพื่อจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เหมือนอย่างนักพัฒนาเนี่ยพัฒนากรบางคนเนี่ย
ครับใช่ฮะ
ที่ไปช่วยพวกชาวหมู่บ้านที่ชนบทอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
ถ้าหากว่าเขามีธรรมะเขาก็จะทำโดยไม่ต้องหวัง เขาจะใช้ความรู้ความสามารถของเขาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้มีให้มีความอยู่ดีกินดีแล้วก็รู้จักชีวิตที่ดีขึ้นแต่เขาไม่หวัง แต่ว่าทำให้เต็มที่เต็มกำลังความสามารถอย่างนั้นเขาจะไม่ทุกข์เรียกเป็นความรักที่อยากจะทำให้เกิดความสุขทั่วหน้ากันแต่ถ้าว่าไม่ต้องเป็นทุกข์แต่ถ้าหากว่าเขารักอยากจะให้ประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์แต่ในขณะเดียวกันก็หวังว่าฉันฉันทำต้องนี้อย่างนี้แล้วแล้วก็มันต้องเป็นสุขมันต้องได้ผลอย่างนี้พอผลมันไม่เป็นอย่างนั้นก็เอามาเสียอกเสียใจ
ครับ
อย่างนี้ก็เรียกว่ามีความตั้งใจดีปรารถนาดีแต่ยังขาดสติคือขาดธรรมะที่จะช่วยรักษาใจของตัวเองให้คนอื่นมีความสุขแต่ใจของตัวเองนี่ก็เป็นทุกข์
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างวรยานั่นน่ะที่เขาก็เสนีสมพงศ์ก็ไม่ได้บอกว่าวรยามีธรรมะในใจแค่ไหนนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขามีธรรมะอยู่ในใจเขาจะทำเต็มที่แต่เขาไม่หวัง
ครับ อืม อืม
โดยแล้วก็ความรักหรือความปรารถนาดีที่เขามีให้ก็ไม่เลือกไม่เลือกหน้า
ครับ
ไม่เลือกผู้คนไม่ว่าจะเป็นใครเขาเห็นว่าใครมีความทุกข์เขาก็อยากจะช่วยทั้งนั้น
อืม
ทีนี้ความเพราะฉะนั้นที่พูดว่าความรักแล้วต้องเป็นทุกข์เนี่ยไม่แน่เสมอไป
ครับ ครับ
ถ้าเราเปลี่ยนไอ้ความรักนั้นให้เป็นความรักที่ไม่เห็นแก่ตัว
อืม
คือเพราะรักครั้งแรกโดยเฉพาะรักระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงหรือแม้แต่รักระหว่างพ่อแม่กับลูกก็ตามมันมีความเห็นแก่ตัวอยู่ในนั้นเพราะอยากจะให้ลูกของฉันได้ดีแล้วก็ ผู้ชายกับผู้หญิงก็อยากจะให้คู่รักของตัวได้อย่างนั้นเป็นอย่างนี้หรือว่าเป็นอย่างใจของตัวเองนั่นเป็นความรักที่เห็นแก่ตัวถึงจะทำให้เกิดความทุกข์ แต่ถ้าหากว่าเรารู้จักรักขยายความรักนั้นให้มันมีขอบเขตกว้างขวางออกไปโดยลดละความเห็นแก่ตัวเสีย อย่ารักเขาแล้วก็จะเอาให้ได้อย่างใจของตัวแต่รักเขาอย่างที่เขาเป็น แล้วก็พร้อมที่จะเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายและในขณะเดียวกัน คนเรามันต้องมีข้อบกพร่อง
อืม
ไม่มีใครสมบูรณ์พร้อมก็พร้อมที่จะรับข้อบกพร่องของกันและกัน แล้วก็พร้อมที่จะให้อภัย และในขณะเดียวกันก็ต้องเป็นกัลยาณมิตรต่อการตักเตือนเพื่อจะแก้ไขปรับปรุงอย่างนี้ไอ้ความรักอันนั้นมันก็จะไม่ค่อยมันจะไม่เป็นความทุกข์แต่จะเป็นความรักของกัลยาณมิตรอย่างที่ว่าจะอยู่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันที่ก็ว่าเป็นคู่ทุกข์คู่ยาก
ครับ
นั่นเป็นคำอุปมาอุปไมยแต่ก็หมายความว่าเขาอยู่กันด้วยความเห็นอกเห็นใจ ทีนี้ไอ้อย่างชนิดที่รักแล้วมันเกิดไม่สมหวังจะเป็นเพราะใครทรยศใครเราก็ไม่รู้ล่ะ
ฮะ
แล้วก็คนที่บอกว่าตัวถูกทรยศก็เกิดความอกหักขึ้น
ครับ
เนี่ยอกหักก็เพราะมันขาดสติ รักอย่างเห็นแก่ตัวอย่างยึดมั่นว่าเอาจริงเอาจังว่าเขาจะต้องเป็นของฉันแล้วเขาจะต้องประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ต่อฉันตลอดไปพอเขาเปลี่ยนเมื่อไหร่ยิ่งเปลี่ยนไปหาคนอื่น
อืม อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าโอ้เราอกหักแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นบุคคลที่รู้สึกว่าอกหักก็จงหันเข้ามาหาธรรมะให้ถูกต้องศึกษาธรรมะให้ถูกต้อง แล้วก็ฝึกปฏิบัติสมาธิภาวนาเพื่อทำจิตที่กำลังอ่อนแอรวนเรแล้วก็อยู่ในความสงสัยไม่แน่ใจหรืออยู่ในความหมดหวังผิดหวังนั่นน่ะให้เป็นใจที่มีสติ แล้วก็มีสมาธิมั่นคงพร้อมกับฝึกฝนอบรมปัญญา คือในเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นก็จะสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยซ่อม ซ่อมไอ้หัวใจที่หักนั่นน่ะ ให้มัน แข็งแรงสมบูรณ์เหมือนเดิม
เพราะสุภาษิตฝรั่งที่บอก love me love my dog นี่ใช้ไม่ได้นะตัวนี้
โอ้ย นั่นมัน นั่นมันรักของกิเลสถ้ารักฉันต้องรักหมาฉันด้วย
ฮะครับ ฮะ
โถเอ๋ยก็เป็นคนแท้ๆนะทำไมถึงจะไปยอมกินเหยื่อถึงขนาดนั้นอ่ะ
ครับฮะ
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็น
ฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่ว่าจะช่วยให้ธรรมะซ่อมเนี่ยนะ
ครับ
มันมีเคล็ดคือมีเคล็ดอยู่นิดเดียวว่าต้องซ่อมเอง ไม่มีโรงซ่อม ที่จะบอกอ้าวใครอกหักมาจะได้ตอกตะปูให้
อืม อืม
ไม่มี
ฟังท่านอาจารย์อธิบายก็ไม่ได้
ไม่ได้ต้องเอาไปปฏิบัติใช่
ต้องกลับไปทำมันเอาเองเออครับ
ฉันทราบว่าความรักเกิดขึ้นไม่ได้เมื่อมีความอิจฉาริษยาความรักไม่มีในความยึดถือผูกพัน เป็นไปได้หรือไม่ที่ฉันจะเป็นอิสระจากความอิจฉาริษยาและความยึดถือผูกพันนี้นี่เป็นความตอนหนึ่งนะครับในหนังสือที่ชื่อว่าสนทนากับตัวเองของท่านกฤษณะมูรตินะครับคุณผลินลุงรัตน์จะแนะนำเป็นหนังสือธรรมะดีในวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการแนะนำหนังสือธรรมะดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นหนังสือเล่มเล็กๆ บางๆ แต่ว่ามีคุณค่าน่าสนใจมากนะคะ เป็นของท่านกฤษณมูรตินะคะ หลายคนอาจจะเคยอ่านที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อว่าสนทนากับตัวเอง หรือว่าในภาษาอังกฤษว่า A Dialogue with Oneself นะคะ A Dialogue with One Oneself เนี่ยนะคะ เป็นหนังสือที่ท่านได้ เขียนเอาไว้นะคะ เป็นเป็นการนำมาจาก discussion meeting นะคะ ที่ Brockwood Park Gathering นะคะ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด สิ่งที่น่าสนใจในหนังสือเล่มนี้ก็คือว่าเป็นการสนทนากับตัวเองนะคะถึงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของความรัก หลายคนอาจจะนึกว่าเป็นความรักแสนหวานอะไรทำนองนั้นนะคะแต่ไม่ใช่เป็นความรักที่เป็นปกติในชีวิตของเราเรามักจะเข้าใจว่าสิ่งที่เรามีต่อคนอื่นหรือผูกพันต่อคนอื่นนั้นเป็นเรื่องของความรักแต่ความจริงแล้วท่านกฤษณมูรติต้องการให้เราสนทนากับตัวเองเพื่อจะพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราเรียกว่าความรักนั้นใช่ความรักหรือไม่นะคะหลายคนคงจะทราบกันดีแล้วนะคะว่าท่านกฤษณมูรตินั้นเป็นผู้ที่ใช้ภาษาไพเราะเหลือเกินนะคะภาษาอังกฤษก็ไพเราะมากแล้วก็อ่านง่ายมากนะคะในหนังสือเล่มนี้ได้พิมพ์เอาไว้ทั้งสองภาษานะคะแต่ในภาษาไทยซึ่ง ผู้แปลนะคะก็แปลไว้อย่างไพเราะนะคะ เรียกว่าอ่านง่ายทั้งสองภาษาเลยทีเดียวนะคะจะอ่านให้ฟังนิดนึงว่าทำไมถึงได้ติดใจสนทนากับตัวเองหรือว่า A Dialogue with Oneself อันนี้นะคะ ขึ้นต้นท่านบอกว่าฉันทราบว่าความรักเกิดขึ้นไม่ได้เมื่อมีความอิจฉาริษยาความรักไม่มีความยึดถือผูกพันเป็นไปได้หรือไม่ที่ฉันเป็นอิสระจากความอิจฉาริษยาและความยึดถือผูกพันนี้นะคะและท่านก็พูดถึงเรื่องความรักความรักที่เราพูดกันว่าความรักและความผูกพันหรือเรามักจะพูดว่า เอ่อเราผูกพันกันเราผูกพันกันนะคะท่านชี้ให้เห็นเลยนะคะว่าในความผูกพันนั้นเนี่ยมันมีอะไรต่างๆมากมายทีเดียวที่จะมาเกี่ยวข้องและกลายเป็นเรื่องของกิเลสต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีความรักความผูกพันความหึงหวงความอิจฉาริษยาท่านให้ใช้วิธีสนทนาถามตัวเองว่านั่นใช่ความรักหรือไม่ถามไปเรื่อยๆจนกว่าจะพบว่าถ้ามันไม่ใช่สิ่งนี้ไม่ใช่ความรักสิ่งนี้ไม่ใช่ความรักแต่เป็นความอิจฉาเป็นความริษยาก็ตัดออกไปเรื่อยๆนะคะ ท่านไม่ให้ไปดื้อดึงเพื่อที่จะบอกว่าพยายามจะกำจัดหรือพยายามจะแก้ไขแต่ให้มองดูว่าใช่หรือไม่ใช่เป็นการเฝ้าดูตามทฤษฎีของท่านกฤษณมูรตินะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเฝ้าดูและตัดออกได้ทีละอย่างทีละอย่างทีละอารมณ์เนี่ยนะคะท้ายที่สุดแล้วก็จะเหลือสิ่งที่เรียกว่าความรักคือท่านใช้คำน่ารักมากนะคะบอกว่า ถ้าหากว่าสอบสวนลงไปนะคะคือตรวจสอบแล้วเนี่ยปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ใช่ความรักทำให้มันจบลงช้าๆหลังจากนั้นสิ่งอื่นจะปรากฏก็นั่นก็คือเรื่องของความรักนั่นเองนะคะความรักอย่างไรก็ต้องอ่านที่สนทนากับตัวเองของท่านกฤษณมูรติ
ท่านผู้ชมครับหนังสือสนทนากับตัวเองของท่านกฤษณมูรตินี่นะครับมีความยาวแค่ ยี่สิบสาม หน้าและก็น่าสนใจมากทีเดียวแต่ว่าเล่มนี้ไม่มีแจกในรายการของเราสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องหาอ่านกันเอาเองนะครับ ท่านผู้ชมครับเวลาของรายการธรรมะสนทนาสำหรับสัปดาห์นี้หมดลงแล้วนะครับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับธรรมะเขียนจดหมายมาถามได้นะครับที่รายการธรรมะสนทนาตู้ปนยี่สิบสี่ หนึ่งหนึ่งสองสอง ปทรามคำแหงกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่หนึ่งวันนี้ผมกับทีมงานคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ลอย dhamma mataลงสู่โลกอันเบียนบี แธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแปลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบรจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดชานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี